ห้วย
เนาะมาถ่ายคลิปบ่เทื่อมันสิให้บ่ได้เด้เนาะ
น้องห่อนคำเลี้ยงยุงไว้หลายเด้อนี่เฮือนจ้ะหาเด้อ
เลี้ยงยุงเนาะยุงหลายเนาะ
เลี้ยงยุงไว้หลายขนาดเลย
อืม
ได้เคยจูดยากันยุงอยู่บ่
เคย
อืมมันมันมันหลายโพดเนาะ
แม่น
แบบว่าช่วงนี้ก็ช่วงหน้าฝนแหน่ยุงนี่ก็หลักๆก็แม่นหลายๆแหละเพราะว่าเรือนน้อง
เฮือนผู้สาวพี่น้องเอ้ยนี่เนาะครั้งแรกได้ที่มามาถ่ายในเฮือนของน้องเนาะโอเคเด้อพี่น้องเดี๋ยวเราก็สิได้จบคลิปไปส่ำนี้เลยเนาะขอบุญขอบคุณ FC ที่เข้ามาเบิ่งมาชมเด้อพี่น้องเด้อเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะอะสำบายดีสำบายดี
ดีเด้
สบายดี
อ น้องฮอนคำเนาะ
ยุงลายซะวะ
ป้ามื้อนี้ก็คือว่าเปลี่ยนบรรยากาศเนาะมื้อนี้เนาะ
แม่น
หลังจากที่ว่าถ่ายทำก็ถ่ายแต่อยู่ข้างนอกมื้อนี้เอาแบบว่าฝนอากาศฝนตกแน่มื้อนี้
ช่วงหน้าฝน
ก็เลย ถ่ายอยู่ในเฮือนน้องเลยมื้อนี้เนาะจะได้เห็นนั่นเฮือนซานบ้านซองเพิ่นนำแน่ว่าเป็นอยู่จังใดเนาะก็คือว่าอยู่แบบนี้แหละเนาะ <laughs> น้องเพิ่นคำนอนตารางให้นอนเทิงนี่นะ
นอนตะล่าง
อืมเทิงๆก็มีคนนอนอยู่บ่ล่ะ
พ่อกับแม่
อืมเวลาฝนตกฝนหยังนี่มันก็สาดก็ห่วยบ่ล่ะ
สะอาดอยู่เทิงหั้นก็สะอาด โทรทัศน์จนเพมื้อนะ
สาดลงมาข้างล่างเลยเนาะ
แม่น
ก็เลยแบบอยากชื้นๆแหน่กับปูสาดอันนี้เอาเนาะ
โดย
เพราะว่าทางเฮือนเพิ่นก็แบบยุงก็หลายเนาะล่ะเนาะมันแบบมันรกนำเนาะแต่มื้อนี้ยังบ่ได้เห็นไปทางใดมื้อนี้
แม่น
อืมเพิ่นนอนหากระตื่นเนาะเป็นจั่งใดบ่าวลาวเห็นเฮือนน้องเลย
ครั้งแรก
ครั้งแรกเข้ามาเนาะ
แม่นๆครั้งแรกที่ได้มาสัมภาษณ์ในเฮือนของน้อง
โดย
เมื่อก่อนก็มีแต่ไปสัมภาษณ์ข้างนอกเนาะ บางคนก็ว่าป๊าโตเฮือนน้องคือหลังใหญ่แท้ว่าซั่นมื้อนั้นที่ไปสัมภาษณ์อยู่หั้นเด้
แม่น โดย
อยู่เฮือนนั้นหมู่หั้นแหละ เขาว่าป๊าโตเฮือนน้องฮะหลังบักใหญ่หนึ่งมันบ่แม่นพี่น้องเอ้ย
เฮือนหมู่เนาะ
เฮือนหมู่
แต่มามื้อนี้คือเรือนเพิ่นเองมามื้อนี้
มามื้อนี้คือเฮือนของน้องเอง สภาพก็ อืมก็สมที่น้องออกมาเปิดใจหั้นล่ะ
โดย
เนาะ เป็นเป็นเรือนสองชั้น
คือน้องบอกแหละ
แต่ว่าคือยังสิบ่แล้วคักดอกสองชั้นก็ดี
ก็ยังหัวอยู่เนาะ
แม่นเบิ่งน้องมื้อนี้ก็สิเก่งๆแหน่จักหน่อย สงสัยแบบมาสัมภาษณ์ในเรือนเจ้าของก็เลยแบบ
เก่งเนาะ
เก่งแหน่จักหน่อยพี่น้องเอ้ย
อยากอายบ่
อยากอาย อยากอายเลยเนาะน้องห่อนคำ
โดย
อืม
แม่นบ่อยากอายอยู่บ่นี่
โดย
เอ้ยมาบุกถึงในเฮือนจังอายไงเห็นเนาะ
เออ ผู้สาวอยากอายเด้อพี่น้องเอ้ย
อืม
เนาะเรือนเพิ่นก็สิอ่าข้าวของก็สิมันสิหลายแหน่จักหน่อย มันยังบ่เป็นที่เป็นทางพี่น้องเอ้ย
โดยโดยโดย
อืม อายจนสิให้บ่ได้อย่าให้ได้ฮ้วย
เนาะมาถ่ายคลิปบ่เทื่อมันสิให้บ่ได้เด้เนาะ
น้องห่อนคำเลี้ยงยุงไว้หลายเด้อนี่เฮือนจ้ะเด้อ
เลี้ยงยุงเนาะยุงหลายเนาะ
เลี้ยงยุงไว้หลายขนาดเลย
อืม
ได้เคยจูดยากันยุงอยู่บ่
เคย
มันมันมันหลายโพดเนาะ
แม่น
แบบว่าช่วงนี้ก็ช่วงหน้าฝนแหน่ยุงนี่ก็หลักๆก็แม่นหลายๆแหละเพราะว่าเรือนน้องนี่ก็แบบอ่าเครื่องของก็ไว้แบบ
มันอยากซื้อ
มันบ่คงที่เนาะ
กับชื่นน้ำเนาะก็แบบ
แม่น
สิ่งแวดล้อมรอบข้างข้างนอกก็แบบอยากบวมเนาะเข้ามาก็ลุ่ม
อยากซื้ออยู่เดะฝนฝนพระเข้ามาบ่
แม่น พระ
เวลาฝนตกนี่นอนได้อยู่บ่นี่
ได้ เราก็มีแต่หยับอันลงมา
อืม
คันอยู่เทิงก็นอนบ่ได้เลยมันเปียก
อืมแบบว่ายับเอาเนาะเวลานอนนอนก็ยับเอาหั้นแหละว่าจิรัตก็นอนแบบสะดวกเต็มที่ก็บ่ได้เนาะ
โดย เทื่อ บางเทื่อก็มานอนทางกลางนี้ เพราะว่ามัน มันพระเดะ
อืม
บ่อนใดแบบฝนบ่ถึกแล้วก็ย้ายไปนอนบ่อนนั้น
แม่น คือมื้อนั้นก็มานอนในนี้
อ๋อ
อืม
ไผมานอนในนี่น่ะ
เบิดเลยเบิดทุก
โอ
เบิด
คน
ทุก้คนเนาะ
เลย
บ่มีบ่อนนอน
ก็ลำบากแหน่หน่อยหนึงเนาะเพื่อนดังกันสองชั้นก็จริงอยู่แต่ว่าแบบเพิ่นก็บ่มาตรฐานปานใดเนาะยังรั่วอยู่
เฮ็ดแต่โดนแล้ว ตั้งแต่เอื้อยยังพู้น เอื้อยเสียแล้วก็บ่ได้เฮ็ดเลย
มีแต่เอื้อยเป็นเสาหลักแล้วเพิ่นก็ได้จากโลกนี้ไปเนาะ
แม่น เลา เลาเป็นคนผากมาให้เฮ็ดแต่ละเทื่อก็
อืมคำเพิ่นยังอยู่ก็คือสิแล้วไปแล้วเนาะ
แม่น
เครื่องบ่แล้ว
โดย
เครื่องเพิ่นหลายเนาะบัดนี้
น้องค่อนข้างบ่คิดอยากเฮ็ดใหม่อยู่บ่จั่งใด
โดย อยาก อั่น สิเอาตัวนี้นะออกแล้วเฮ็ด อั่น เป็นเรือนชั้นเดียว
อืมเอาชั้นเทิงออกแล้วก็เฮ็ดโครงหลังคาใหม่เลยเนาะ
โดย
สิได้อยู่แบบว่า ถึงชั้นเดียวก็ให้มันอยู่ถาวรให้มันอยู่คักบ่ลบฝนบ่ลบหยังเนาะ
โดย
ฝนตกก็นอนฟังเสียงก็ซื่อไคแหน่ <laughs> เดี๋ยวบ่ได้ฟังเสียงแล้วย้ายแล้วฝนตกใส่เนาะก็เลยอยากอับชื้นบัดนี้นั่นแหละทั้งแบบใดทั้งครอบครัวของน้องเดี๋ยวนี้ข้าวน้ำซ้ำปลาก็ยังซื้อกินคือเก่าอยู่บ่
โดย ซื้อ
อืมเดี๋ยวนี้ก็เดือนนี้น่ะซื้อยังเบิดยังเดือนนี้นะ
แม่ซื้อแล้ว
ซื้อเป็นสอบด้วยบ่น้องล่ะ
บ่
ซื้อจักโล
ซื้อเทื่อละสิบเทื่อละซาวโล
อืมเพราะว่ามีเงินส่ำใดก็ซื้อตามนั้นเนาะ
โดย
แล้วน้องบ่ได้ไปเฮ็ดงานทางใดบ่ซะช่วงนี้
บ่ บ่ได้ไป
อืม
เป็นจั่งใดบ่อยากไปบ่หรือว่าแนวใด
พ่อหั้นอยากให้ อยากให้เข้าโรงงานกล้อง เราอยาก อั่น เฮ็ดเวียกอยู่ตลาด
อืม
อ๋อบ่ตรงกันแล้วบัดนี้เนาะ
บ่ตรงกันความคิดบ่ตรงกันเนาะ
พ่ออยากให้เข้างานกล้อง
โดย
น้องเฮ็ดงานอยู่ตลาด
แม่น
เฮ็ดงานหยังอยู่ตลาดน่ะ
ขายเครื่องแบบขายเกิบขายนั้นนี้หั้นแหละ
อ๋อ
เดี๋ยวที่นี่น้องหลานเฮ็ดเฮ็ดแนวใดบัดนี้สิพังความไผบัด
ยังบ่รู้
สิไป
ฟัง
ยังตัด
ทางใด
ตัดสินใจบ่ได้อยู่
อืมต้องค่ะ
ว่าสิไปทางพ่อบ่หรือว่าสิไปทางตัวเอง
อืม
จักแหละถามเพิ่นเบิ่ง
ยังยังตัดสินใจบ่ได้บ่
โดย
ถ้าทางใดเงินเดือนมันสิได้หลายกว่าก็ไปทางนั้นเนาะโอ้ยยุงครบเอ้ยคนมักคนยุงมัก
เดือดหวานเนาะ
เฮ็ดงานอยู่ตลาดนี่เงินเงินเดือนหลายปานใด
สองล้านปลาย
สองล้านปลาย
โดย
โรงงานกล้องเด้
สามล้าน
สามล้านเอ้าเงินเดือนมันก็ต่างกันเด้บัดนี้เนาะ
โดย
เอาสามล้านดีกว่าเนาะ
แต่ว่าแต่แต่เดือนสิบเอ็ดพู้นแหละได้เข้า
อืมงานกล้องนะ
คือว่าเดือนสิบเอ็ด
โดย
เป็นจั่งใด
เราไปตอนนั้นแล้วเพิ่นบอกว่าเดือนสิบเอ็ดจั่งมาใหม่เพิ่นว่า
อุ้ย
อืมแสดงว่าคนออกบ่จ๊ะ
คน นี่
มีแนวนั้นเนาะ
อืม
นี่หาก็เดือนเก้า
ตำแหน่งงานบ่ว่างบ่จักหรือว่าแนวใด
ตอนนั้นไปก็เซโนเดะ
เพราะว่าคนสิเข้างานสิออกงานเขาก็ต้องแจ้งดวงหน้าลาดวงหน้าเด้แบบว่าคนลาออกเกี่ยวเข้าบ่จั่งซี้นะน้องล่ะ
โดย โดย
เพิ่นก็สิรู้ว่าเป้าหมายงานเพิ่นน่ะสิว่างช่วงใดช่วงใดเด้โรงงานน่ะ
โดย
ก็เลยต้องรับช่วงนั้นเนาะ
แล้วงานในตลาดนี่ได้ไปนี่คือได้เฮ็ดเลยบ่
แม่น มีแต่ไปถามเขาว่าเออเพิ่นเอาแล้วก็ไปเฮ็ดเลย
อืม
มีแต่ว่าน้องก็ไปเฮ็ดอยู่นี่ท่าตลาดท่าเนาะ
โดย
ถ้ามันได้เข้างานสมัครไว้ก็บัดเวลานั้นขึ้นก็ไปเฮาเพราะว่างานตลาดสิออกเมื่อใดสิเข้าเมื่อใดมันก็ง่ายกว่าเนาะ
โดย
มีแต่คนแบบคนลาวบ่ล่ะอยู่หั้นในตลาดคือว่าคนเวียดคนจีน
ก็คนคนเวียดก็มีขายหั้น
อืม
แต่บ่น้องสิไปเฮ็ดนำนี่เด้ซะเจ้าของเถ้าแก่เพิ่นเป็นคนใด
คนลาว
เป็นคนลาว
โดย
อืม
เป็นจั่งใดน้องดาสถานะหัวใจตอนนี้นะ
ยังโสดคือเก่า
โสดคือเก่า บ่มีแหน่บ่คนมามาอันนี้นะมาจีบมาหยังนี่นะ
บ่มี
โพดเนาะ
อือ
โพดอีหลีแหละเนาะ
แต่โดนเลยเนาะ
ครับ
แต่
เออ
เปิดยามใดก็โสดๆเนาะ
นั่นแหละ
หนุ่มๆทางใดก็ยังคือบ่มาจอง
น้องบ่ลมบ่หรือว่าบ่มีคนลมน้องแหน่
ลม
ถ้าบ่มีคนมาลม
หรือว่ายังบ่มีคนที่น้องมักบ่
บ่ มันบ่ค่อยมีคนทักมา เงียบเลย
อืม
อืม LINE น้องตั้งได้ยังได้น่ะ
ได้แล้ว
อืมแสดงว่านี่แหละ
แหน่
เขา
สิมีแบบนี้แหละ
เขาแบบว่าแพ้ความงามของน้องหั้นล่ะ
งามหลายงามหลายบ่กล้าจีบบ่
แม่น เขาย้านเดะ
แต่ก่อนก็ว่าบ่มี LINE บัดนี้น้องก็ตั้ง LINE แล้วสิเอา LINE มาแจกให้บัดนี้เนาะเพื่อตั้งเทื่อมีหนุ่มๆที่ว่าเข้ามาจีบเพิ่นอีกเทื่อหนึ่งเนาะสิได้โอ้ได้ลมหรือว่าอยากสร้างครอบครัวหรือว่าอยากนั่นเพราะว่าทางฐานะครอบครัวเพิ่นตอนนี้ก็ถือว่าก็ลำบากพอสมควรอยู่บ่ได้เฮ็ดไร่เฮ็ดนาเนาะ
ซื้อข้าวอีกข้าวก็ต้องซื้อเนาะมันอยู่บ่
โดย
โดย
นอนก็เวลาฝนตกนี่ก็หอบพุ่นหอบพี้
โดยยุงก็หลายหลายเนาะหลายเนาะยามเว็นนี่คือบ่ได้เลยเนาะนี่เนาะ
โดย
ต้องนอนในมุ้งยามเว็นก็
กลางเว็นยังส่ำนี้กลางคืนสิบ่กว่านี้บ่
กลางคืนมันบ่ค่อยมีกลางคืน
บ่ค่อยมีบ่กลางคืน
โดยมีแต่กลางวัน
บ่มียุงลาย ยุงลายนอนนอนยามคืนเนาะยามมันสิออกแต่ยามเว็นได้ยุงลายนะ
ยุงลากกลางเว็นบ่
กางมุ้งนี่บ่นอนกลางคืนน่ะ
กลาง
เด็กนะนอนจั่งใดนอนอยู่หลุมนี้จักคนนอนอยู่หลุมนี้นะ
มีแต่เรา
มีแต่น้องคนเดียวพ่อกับแม่นอนอยู่เทิง
โดย แม่น
คันว่าฝนตกแล้วจั่งลงมานอนหลุม
โดย
โอ้ตกค่อยตกแรงนี่แม่นเปียกบ่อยู่เทิงนี่
เปียกอยู่เทิงมันเป็นผ้าเดะแบบผ้า มันผ้า
อืมผ้าไม่เหี้ยจั่งซี้บ่
แม่นเดะผ้าอันนั้นผ้าอันนั้น
ผ้ากระจาด
เราบ่รู้
จักพาหยังแบบว่าพาแสลมมาหยังนะว่าสิรัดนี่น่ะเจ้าเดียวเบิ่งเทิงหัวเจ้าน่ะ
บ่ เป็นปล่องเป็นหยังนี่บ่
เป็นผ้าตังผ้าหยังอ้อมอิหยังมีกะเอามา
อืมอันนี้ผ้ากั้งเท่านั้นเป็นผ้ากระจาด
แม่น
โดย
เวลาฝนสาดเข้ามาก็เปียกเนาะเป็นรูโป่งๆอยู่
แม่นที่อันใดที่มันขึ้นเอามาใส่ได้ก็จิกใส่เนาะเพอบ่ให้มันรั่วเด้ซะ
อืม ถ้าเป็นไปได้อยากจักรื้อออกเนาะ
โดย
เฮ็ดเป็นชั้นเดียวเฮ็ด
ทางเทิงก็มื้อนั้นก็อ้ายก็ล้มมันปลวกกินเบิดเดะ
อ๋ออันนี้บ่น้องล่ะ
จนว่า
ปลวกกิน
แม่น
เป็นหู้นี่บ่
แม่น อ้ายเราเหยียบมื้อนั้นแล้วบัดนี้ขาอันนั้นออกมาเลย
นี่น่ะเนาะ ขาลุออก
ลุเลยบ่ขาน่ะ
โดย
มาเลย
โดย
ป๊า
สร้างว่าอันตรายพร้อมเดะนี่เนาะ
อันตรายคำลูกหลานขึ้นไปโล่งป้องเลยนี่
กับกับบ่อน กับบ่อนห้องพระก็คะแนนเรามาบูชาเราก็ต้องระวัง มันปลวกกินเบิดล่ะ
อันตรายเนาะล่ะทั้งเธอแบบว่าวูบลงไปนี่ก็คือว่าจบเลยเนาะ
ย่างแบบบ่ตั้งหลักเอาเนาะ
โดย
ลงมามันก็โตไปแรง
เออดู
คันลงมาฮอดไคอยู่ย้านมันคาอยู่เทิงอันนี้อันตราย
แป้นกับพวกกินบ่ล่ะ
แม่น
มีแต่ปวกกินนะเบิ่ง
ปลวกกินคะแนนขึ้นไปเทิงก็ต้องระวัง
นั่นแหละ
ค่อยย่างแหล้วเนาะ
แม่น
นั่นแหละน้องกันจังอยากดื้อเฮ็ดใหม่เลยเป็นบ้านปูนเลยเนาะเพราะว่าปวกกินจักสิล่มมันมื้อใดจักสิฮักมื้อใด
โดย
อันตรายแฮงอีดอก
บ่ได้ซื้อยามาฆ่าบ่ปลวกนี่
บ่
มันสินั่นอยู่บ่ว่าสิรัดขา
อืม
มันบ่อยู่ดอกมัน
กะมันสิได้อยู่บ่
กันเนาะ
อันนั้น
ช่วยๆกันไป
ขาก็สิขาส่ำใดมันกินไปทั่วทีปแล้วมึงเนี่ย
ฉีดเอาหั้นแหละ
ป๊า มีแต่ห้อยปวกเนาะนี่เนาะ
ตามมาเลยเนาะมันมันมันสิมีดอกเรือนมันก็ปลวกนั่นก็ได้
ตามแคบตามหยังแน่ ว่าเซิกแน่ว่าสิอันดัดมึงเนี่ยปวกกินทุก
มีแต่รอยปลวกเลยเนาะ
ทุกซอกเลยเนาะกินนี่เนาะตามไม้นี่เดี้ยกินไปกินมาก็เบิดได้นี่
จั่งใดก็ระวังระวังหั้นแหละย่างอยู่เทิงเนาะ
เออ
อันใดก็เป็นกำลังใจให้ขึ้นเนาะชิดเลยถ้าผู้ใดใจดีใจบุญหรือว่าจังใดอยากมาช่วยเหลือหรือว่ามาสร้างครอบครัวกับเพิ่นก็ได้เด้อเนาะ
ได้บ่น้องห่อนคำ
โดย
โดยว่าซั่นเออมาสร้างครอบครัวนำได้แล้วพี่น้องเอ้ยเฮ็ดเรือนให้ใหม่แหล้วเนาะ
มาสร้างบ้านให้มาเฮ็ดเฮือนให้ใหม่เนาะเฮ็ดอ้างม้างออกก็เฮ็ดเป็นหลังคาเหล็กซะบัดนี้เนาะน้องละมันจังแบบบ่มีปลวก
โดย
ใช้เหล็กเอาบ่
เหล็กก็มันบ่ได้กิน
เหล็กก็ต้องซื้อสีกันกันขี้เมี่ยงเด้เหล็กอะปลวกบ่กินแต่ขี้เมี่ยงกินเด้เหล็กนี่
ขี้เมียงก็ ขี้เมียงก็ไคแยะว่าสิได้ไคกลัวปลวกกินได้
อือเนาะ
มันก็ยังมั่นคงกว่า
แต่ละอย่างเฮ็ดเราต้องมีมีแนวกันอยู่แล้วเฮ็ดหยังก็สิเป็นไม้หรือเป็นเหล็กอะ
เลย อืมคำเฮ็ดนี่ก็งบประมาณนี่ก็ถือว่าบ่เบาคือกันแหละเนาะ
โอ้หลายเดะ
ได้รับ 200,000 หลังคากะแสนปลาย200,000นะเฉพาะหลังคานี่
ช่วงนี้ข้าวของก็แพง
ของแพงมื้อนี้ก็เอื้อยก็มีทาง FC เนาะอยู่ไทยเพิ่นแหละเพิ่นได้โอนเงินมาให้เนาะน้องหลาก็บ่ได้ดวงได้หลายดอก2-300 นี่แหละเนาะเพิ่นก็ได้มาให้ทางน้อง
โดย
อันฮอนคำเพิ่นว่าช่วยเหลือกันไปเป็นน้ำจิตน้ำใจจากเพิ่นนั่นแหละเนาะ
โดย
ก็ช่วยกันไปพอได้ซื้อกันแนวอยู่แนวกินในครอบครัวเนาะก็เป็นเงินเอื้อยเอาเป็นเงินกีบให้ก็แสนห้าเนาะน้องล่ะ
โดย โดย
เนาะ
จ่าย
โดยมอบให้น้องกันเด้อเนาะพอดีใจพอได้ซื้อกิน
แสนห้าสิบพันกีบ ซื้อบัตรซื้อเบอร์ซื้อหยังก็ว่ากันไปเนาะ
พอได้ซื้อบัตรเติมเงินพร้อมเนาะ
โดย
อืม
แล้วคนนี้ อั่น น้องคำได้ลมกับเพิ่นอยู่บ่
คนใด
คนที่เอาเงินให้
คนที่ฝากเงินมานี่
เราก็ เราก็แชตลมมื้อนี้
กระทั่งอันเอื้อยให้ทักไปหาเพิ่นมื้อนี้เนาะ
โดย
เพิ่นก็สิคุยกันลองเบิ่งคุยถือคอกันแบบใดก็ว่ากันไป
อืม
ก็เราสิมาเฮ็ดเรือนให้ใหม่บ่จัก
ถ้าเรามาเฮ็ดเรือนให้ใหม่นี่ แล้วเอาน้องวันคำเป็นเป็นผู้เป็นเมียนี่เอาบ่
หือ
แบบเอาน้องคนทำมาแต่งงานกับน้องคำเฮ็ดเฮือนให้แล้วสิอันขอน้องคำเป็นมาเป็นอันนี้นะเป็นเมียนี่เอาบ่
เป็นลูกเป็นเมีย
โดย
เอาบ่
เอาเนาะ
โดย
โดย
แนวใดความหมายมีแต่โดยกับโดย
ฮะ เนาะ
โดยหมายความว่าเอาเห็นบ่
คือหมายว่าเอา
ถ้าเพิ่นเฮ็ดเฮือนให้แล้วเนาะ
เอ่อ
เออสุ
จั่งใดเฮ็ดเฮ็ดแบบว่าเอาเป็นเมียก่อนบ่จั่งเฮ็ดหรือว่าเฮ็ดแล้วจั่งเอามาเป็นเมียเดี๋ยวนี้เอาน้องคำเฮ็ดแนวใดก่อน
บ่
บางทีเนาะกันกันกันหลอกหั้นนะกันน้องน้องหลอกเพิ่นหั้นนะ
โดย โดย
เพิ่นอาจจะเอาเป็นเมียก่อนแล้วเพิ่นจั่งสิมาสร้างสาเรือนให้จั่งซี้หั้นนะ
โดย
โอเคบ่น้องหล้า
โดย
ก็โอเคคือกันคะแนนเพิ่นมาอั่นสู่ขอกับพ่อแม่เฮาเรียบร้อยเนาะ
อืม แม่น
โดย
แล้วก็สร้างนำกันตามหลัง แบบนี้ก็ได้คือกัน แบบใดก็ได้
น้องคำก็ตกลงพู้นว่ะคือ
ตกลงเบิดน้องว่ะ
คือเพิ่นด่าแล้วคุมื้อยังโสดอยู่พู้นว่ะ
เลยโสดร้อยบ่ว่าล่ะโสด100%บ่ตอน
โดย
อืม
คนคุยๆแหน่นี่มีอยู่บ่
หึ
คนคุยๆนี่มีอยู่บ่
บ่
บ่ได้คุยบ่ได้หยังเลยสมิดสบี
แม่น
หนุ่มๆไปทางไหนวะ <laughs> ตาบ่ถึงเด้นี่หนุ่มๆนี่
ย้านคือบ่าวลาวบ่อยู่ย้านคนงาม
ตาบ่ถึงคนจริงใจหรือว่าคนสวยเนาะงามก็ย้านบัดอืมบัดบ่งามก็ว่าบ่งามอีกล่ะเนาะคนเฮานี่ก็ได้
งามก็ผิดบ่งามก็ติบ่
แม่นยุงครบบ่ล่ะ
หึ
สรุปน้องบ่ได้ไปไสบ่มื้อนี้
บ่ บ่รู้มื้อวานนี้ก็
อยู่แต่ในเรือนนี้
มื้อวานนี้หาไปอยู่ มื้อนี้บ่ได้ไป
อืม
ไปใช้เมื่อวานนี่น่ะ
ไปเบิ่งหมู่
หมู่เป็นหยังล่ะ
หมู่ อั่น รถล้มและถูกมีดเสียบอันนี้
เอามีดจะได้จั่งว่าเสียบ
มีหยังมาเสียบหั่น
เขาถือมีดไปนำแบบจักเขาสิ แบบเขาไปเฮ็ดเวียกอะไรแล้วเขาถือมีด มีดยาวยาวหั้นติ
บ่แม่นไปตีกันบ่
บ่
บ่ทะลุบ่น้องหล่านะ
หือ
ทะลุแฮงได้บ่ถึกซื่อๆได้
สงสัย
บ่
หนึ่งบ่
จะสงสัยจะไป
อ๋อมีทะลุหัวใจพอแฮงได้เนาะ
จะไปตีหมู่ได้เดี๋ยวก็ถือเจ้าของบ่จัก
ถูกตัวเองบ่
อืมดมแล้วมันก็ซักตัวเองด้วยเนาะ
แม่น
ผู้ชายแม่นบ่
โดย
อืมวัยรุ่นเนาะพกพาอาวุธติดตัวทุกมื้อนี้
อืม วัยรุ่นผู้ชาย นั่นแหละสาเหตุที่ว่าลางเทื่อก็ถือไปป้องกันแต่มันบ่ป้องกันซ้ำนี่เนาะถือตัวเองมานี่
มีด
เป็นภัยกับเจ้าของ
มีด มีดบ่เชื่องบ่
เพราะ เพราะฉะนั้นต้องอันห้ามพกเด้อบัดนี้เนาะ
อืม
สิได้บ่ได้เจ็บตัวว่าแต่คนอื่นสิเจ็บตัวเองเจ็บเองบัดนี้แหละ
ได้จะเบ็ดหนึ่งติ
แล้วก็ตอนนี้เคยคือออกแล้วว่าล่ะแต่โรงหมอ
ออกแล้วเขาอยู่เรือน
อืมมารักษาตัวเนาะ
โดย
รถล้มไปซื้อกับพ่อให้อยู่มีดบ่แทง <laughs> นี่มีดแทงนำอีก เลือดคือสิหวานอยู่เนาะ
อืม
ย้านอยู่ นั่นแหละสถานะหัวใจก็ตอนนี้ก็ยังแจกพร้อมแจกคือเก่าเนาะน้องล่ะ
โดย
แจกเพจเพจน่ะยังเห็นเพจเก่าเนาะ
แม่น
แล้วก็ LINE มีแต่
บ่บ่ได้เติมมามีแต่ LINE
LINE น่ะตั้งใหม่
โดย
นั่นแหละโทรศัพท์น้องคือตั้งได้บัดนี้โทรศัพท์ใหม่บ่คือหน่วยเก่า
หน่วยเก่า เราลองเฮ็ดมื้อน่ะ
อืม ก็เลยได้เนาะ
โดย
อืมนั่นแหละก็สิได้เอามือให้หนุ่มๆอีกครั้งหนึ่งหลายๆช่องมาถ่ายบัดนี้ ก็ต้องได้ลูกเคยแท้ๆแหละบัดนี้ปีนี้แหละเนาะ <laughs> สิได้มาสร้างมาสามามั่ง
ออกพรรษานี่บ่ปีนี้เด้เอาออก
แม่น
เหมาะเลยนะออกพรรษาเนี่ยเหมาะเลยเดะ
พรรษานี่บ่
สิออกได้ภาษาล่ะเอ้ยคำลมนี่โอ้ยพาวๆโลดรีบๆโลด <laughs> สิได้อันมาเฮ็ดเฮือนเนาะยันปวกกันกินเบิดก่อนนี่นะเป็นจั่งใดมาแต่ไสเนาะ
เป็นแต่เงาออกมาติ
อืมก็เว้าอยู่กันสามคนอยู่บ่ได้จักผู้มาแต่ไสเป็นจั่งใดมีหยังสิเว้าบ่
บ่บ่มีหยังข้อยนะข้อยมาซื่อ
คันมีแล้วก็
บ่าวลาวสิมีหยังสิถามเพิ่นบ่บ่สิดัด
คันบ่มีก็มีแต่สิปิดคลิปเท่านั้นแหละ
โดย
เพราะว่าถามไปนี่ก็หลายเรื่องหลายราวแหละ
ก็มีเบิดทุกอย่างแหละเนาะก็มีว่า
อือเรื่องหัวใจก็รู้แล้ว
หัวใจก็ยังโสด
สถานะก็รู้แล้วเป็นจั่งใด
โดย
เฮือนก็ฮู้แล้วเห็นแล้ว
อืมรู้แล้วเห็นแล้วเรือนก็ได้
อืมเห็น
บ่มีหยังหลายก็มีแต่สิปิดคลิปเท่านั้นแหละ
แม่น
อืมก็ไว้พ้อๆกันในมื้อหน้าเผื่อมีข่าวสารหยังอื่นมาเนาะ
โดย โดย
โดยๆอะสิได้ขอตัวกลับก่อนน้องหล้าบัดนี้
โดย
โดยอ่ะ
โดยอะสบายด
สบายด
สบายดี
ี
ี
เสียงกล่องอยู่ไกลแท้